ครับติดตามภาวะการลงทุนแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนประจำวันอังคารที่ 22 ธันวาคม 2558 นะครับ บรรยากาศการลงทุนถ้าฝั่งยุโรปวันนี้ ก็ยังได้รับแรงกดดันจากราคาน้ำมันดิบในส่วนของตลาดเบรนท์ที่ยังปรับตัวลดลงนะครับ ก็ต่ำสุดในรอบ 11 ปีนะครับ ส่วนการเมืองในสเปนก็อยู่ระหว่างเลือกตั้ง ตอนนี้ก็คือยังไม่มีพรรคใดที่ได้รับเสียงข้างมากในสภา ก็ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารของทางฝั่งยุโรปในฝั่งสเปนนี่ก็กดให้ตลาดหุ้นทางฝั่งยุโรปวันนี้ปิดลบนะครับ ส่วน ตลาดอเมริกาเองก็ไม่มีอะไรมาก ก็เริ่มฟื้นตัวจากหลังจากที่ปรับตัวลดลงมา สองสามวันนะครับ ส่วนวันนี้ก็ตามในส่วนของ GDP ไตรมาส 3 ของสหรัฐ ซึ่งเป็นการรายงานครั้งที่ 3 แล้วก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ 1.9% คือทางอเมริกาก็ดูไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่ ในส่วนของตลาดน้ำมันสัปดาห์ก่อนเนี่ยตัว Burger Hill นะครับก็รายงานเขาจะรายงานปริมาณแท่นขุดเจาะของ ในอเมริกานะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณการใช้แท่นขุดเจาะเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมีปริมาณแท่นเจาะเพิ่มขึ้นมาครั้งแรกตั้งแต่กรกฎาคมปีนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา 17 แท่นเจาะ ก็เป็นสัญญาณทำให้ตลาดน้ำมันนี้ค่อนข้างจะในช่วงสั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังกดดันราคาน้ำมันให้ทรงตัวอยู่ในทางต่ำอยู่ ส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราก็ผลกระทบเต็มๆก็จากกลุ่มสื่อสารเป็นไงบ้างครับ
ก็กลุ่มสื่อสารเรียกว่ากระแทกเซ็ตลงมาเลยนะคะ ลบไป 20.48 จุดนะคะ ที่ระดับ 1,264.44 จุด มูลค่าการซื้อขายขึ้นมาหนาแน่นที่ 6.15 หมื่นล้านบาทเลยนะคะ โดยหลักๆเนี่ยกลุ่มสื่อสาร 5 ตัวเนี่ย มีมูลค่าการซื้อขายไป 30,000 ล้านบาทแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งของตลาดเลย เซ็ตก็เคลื่อนไหวอ่อนตัวหลุดแนวรับ 1,270 จุดลงมานะคะ ต่อเนื่อง โดยที่ MACD ยังคงตัดลงนะคะ พร้อมกับไอตัว RSI จมลงต่อคาดวันนี้ดัชนีอาจจะมี rebound ก่อนแกว่งตัวลงทดสอบแนวรับ 1,250 จุดนะคะ ก็แนะนำให้ขายจังหวะ rebound เพื่อรอซื้อกลับบริเวณแนวรับ 1,250 ถึง 1,260 จุด โดยมีแนวต้านที่ 1,270 ถึง 1,280 จุดนะคะ หากหลุดแนวรับ 1,250 จุดลงมาเนี่ยก็แนะนำให้ wait and see นะคะ เพราะว่าหลุดตรงนั้นมันอาจจะลงไปถึง 1,200 จุดได้นะคะ Sector Update ดัชนีก็ถูกกดดันจากกลุ่ม ICT นะคะ ก็คือ Advanced DTAC True Jazz แล้วก็ InTouch นะคะ จากผลกระทบต้นทุนตาม OECD แล้วก็การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจาก Jazz นะคะ ผู้ประกอบการรายใหม่ที่เข้ามา ซึ่งก็คาดว่าวันนี้นะคะ หุ้นทั้ง 5 บริษัทอาจจะมีการ rebound กลับสั้นๆนะคะ หลังจากลงแรงก็คือมี2 scenario นะคะ อาจจะลงไปก่อนแล้ว rebound ขึ้นมา หรือถ้าไม่ลงก็อาจจะ rebound ขึ้นมาเลยนะคะ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะลงต่อได้นะคะ ก็แนะนำให้เก็งกำไรสั้นๆนะคะสำหรับผู้ที่เข้าไปเก็งกำไรหรือผู้ที่มีหุ้นอยู่ก็ใช้จังหวะ rebound ขายออกมาตั้งหลักดูก่อนนะคะ ส่วนราคาน้ำมันเช้านี้นะคะ ก็สำหรับ WTI ยังทรงตัวได้เหนือ 35 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ แต่จากที่พี่เอกบอกมานะคะว่าจำนวน ปริมาณการผลิตของน้ำมันที่เพิ่มขึ้นในตลาดโลกก็ยังมีความเสี่ยงที่สำหรับราคาน้ำมันได้อาจจะทำให้กลุ่มพลังงานที่ประคองดัชนีต่อในวันนี้ก็บางทีอาจจะต้องคอยมองราคาน้ำมันประกอบการตัดสินใจการลงทุนด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันลงมาเนี่ย ก็ควรจะลดพอในกลุ่มพลังงาน ส่วนกลุ่ม ขนส่งนะคะ ตัว AOT กลุ่มแบงก์ KTB BBL นะคะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราดู สินเชื่อสำหรับ 2 เดือนแรกนะคะในไตรมาส 3 เนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวอย่าง KBank เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมา 1.5 นะคะ ในเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้นะคะ แล้วก็ มีตัว ในไตรมาส 4 นะคะ ที่ในไตรมาส 4 ไม่ใช่ในไตรมาสนี้นะคะ ส่วนส่งออกนะคะตัว Delta KCE นะคะ ก็มีแนวโน้มที่ดีจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะคะ ส่วนตัว TU นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีประกาศข่าวออกมาประเด็นการเข้าซื้อกิจการของ Lugenfish AG นะคะ ผู้นำอาหารทะเลกระป๋องในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกกับหุ้นหลังจากที่ปรับตัวลงมาในก่อนหน้านี้ในประเด็นที่ เกี่ยวกับแรงงาน ผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยทางด้าน TU เขาก็บอกมาว่ามันเป็นผลมาจากที่ล้งของเขานะคะ ที่เขาจ้างต่อไปเนี่ยไปแอบจ้างแรงงานผิดกฎหมาย ซึ่งเขาตัดแล้วเขายกเลิกการจ้างล้งไปเลยนะคะ ก็ผลิตเองเลย จ้างพนักงาน1,000 คนขึ้นมาเลยนะคะ แก้ไขปัญหาแล้ว แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ BDMS นะคะ ก็ยังคงเป็น defensive stock ที่สามารถที่ลงทุนได้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับการเก็งกำไรสั้นๆ ก็แนะนำบริษัทที่ได้ประโยชน์จากการขยายเครือข่าย 4G อย่างเช่น CSS หรือ SCI นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์จากการ ก่อสร้างนะพวกเสาโทรคมนาคมต่อไปค่ะ
ครับฟาสเทรด
ครับสำหรับตัว Fast Trade นะครับ ตัวแรกวันนี้เราเลือกตัว KTB นะครับ KTB นะครับตัวแท่งเทียนล่าสุดนะครับก็พยายามดีดขึ้นมานะครับสร้างฐานใหม่นะครับก็โดยได้แรงหนุนจากทั้งตัว Volume แล้วก็ตัว MACD ด้วยนะครับ ก็มองระยะถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเรามองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับก็มองเป้าหมายแนวต้านอยู่ที่ระดับ 17 ถึง 17.50 บาทนะครับส่วนแนวรับเราวางไว้ที่ 16.20 บาทนะครับแล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ 16 บาทครับ ตัวที่ 2 คือตัว Major นะครับ Major เนี่ยราคานะครับก็ วันนี้นะครับก็ขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย SMA 200 วันได้นะครับประกอบกับมีตัวแรงหนุนจากตัวสัญญาณ MACD ด้วยนะครับที่กลับเข้ามาสู่แดนบวกได้เนี่ยทีนี้ก็ประเมินจาก volume นะครับก็คาดว่าโมเมนตัมของราคาเนี่ยก็น่าจะขึ้นต่อนะครับก็ไปทดสอบแนวต้านแรกที่แถวๆ 33.50 บาทนะครับสำหรับแนวรับเนี่ยเราก็วางเอาไว้อยู่ที่ 32.25 บาทนะครับแล้วก็ให้ตัดขาดทุนนะครับถ้าเกิดหลุด 31.50 บาทครับสุดท้ายคือตัว Stecon นะครับ วันนี้นะครับแท่งเทียนก็เริ่มขยับนะครับโดยได้แรงหนุนจากตัว volume แล้วก็ตัว MACD ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเป็นสัญญาณบวกครับก็ประเมินจากกราฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเป้าหมายแนวต้านระยะสั้นเนี่ยก็อยู่ที่ 25.50 บาทครับถ้าเกิดผ่านได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 26.50 บาทครับส่วนแนวรับเราวางไว้ที่ 24.50 บาทนะครับแล้วก็มีจุด stop loss ที่ 24 บาทครับ
ครับตัว Index Future
ในส่วนของ SET50 Index Future นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นเนี่ยสำหรับตัว S50Z15 นะครับแนะนำนักลงทุนนะครับพิจารณาแนวรับระยะสั้นบริเวณ 797 จุดนะครับซึ่งเป็น low เก่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยยืนได้เนี่ยก็อยู่ในฝั่ง long นะครับเล่นลุ้น rebound แต่ว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็แนะนำเปิด short ตามนะครับส่วนภาพระยะกลางนะครับ S50Z15 เนี่ยยังคงอ่อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับสัญญาณ MACD แล้วก็ Slow Sto เนี่ยก็ยังคงเป็น bearish อยู่นะครับเราแนะนำถือสถานะ short นะครับโดยให้กรอบแนวรับแนวต้านระยะกลางบริเวณ 780 ถึง 824 จุดครับ แล้วก็มีเมื่อวานนี้นะครับTrue ก็ได้ประกาศแถลงจัดงานแถลงนโยบายนะครับหลังการประมูลสิ้นสุดลงนะครับโดยบริษัทเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายนะครับส่วนแบ่งการตลาดภายใน 5 ปีนะครับไว้ที่ระดับที่ 34% นะครับปัจจุบันเนี่ย True อยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ โดยมูลค่าตลาดรวมทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2.4 แสนล้านบาทนะครับแล้วก็ ตั้งงบลงทุนนะครับที่ 5.5 หมื่นล้านนะครับภายในช่วง 3 ปีนะครับเพื่อพัฒนาโครงข่ายนะครับโดยจะเน้น 4G เป็นหลักนะครับแล้วก็มี 2G ในบางส่วนนะครับสำหรับ แหล่งเงินทุนนะครับก็จะเป็น มาจากกระแสเงินสดของบริษัทแล้วก็เงินกู้นะครับแล้วก็สินเชื่อจากสถาบันการเงินนะครับปัจจุบันเนี่ย DE ของ True อยู่ที่ประมาณ 2.5 เท่านะครับแล้วก็การจำหน่ายสินทรัพย์เพิ่มเติมเข้าในกองทุน DIF นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นของ Vendor Financing จาก China Mobile นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าภายใน 3 ปีหรือว่าภายในระยะเวลา ปีที่ 4 เนี่ย True เนี่ยจะมีภาระในการจ่ายใบอนุญาตของคลื่น900เนี่ยอยู่ประมาณ 60,000 ล้านนะครับเฉพาะใบ900นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่า True เนี่ยไม่สามารถช่วงชิงส่วนแบ่ง Market Share ได้เนี่ยถึงระดับ 34% เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์จำเป็นต้องเพิ่มทุนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริหารบอกว่ายังไม่มีแผนที่จะเพิ่มทุนในระยะเวลาอันใกล้นะครับ ก็ต้องดูอีกว่าหลังจาก 3 ปีไปแล้วเนี่ย จะมีทิศทางเป็นยังไงนะครับ
Operation ก็น่าจะออกมาติดลบ
ติดลบครับ น่าจะติดลบไปประมาณ 3 ปีถึง 5 ปีเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดว่ายังได้ Market Share ไม่ถึง 34%เนี่ยก็อาจจะเห็นการติดลบผลขาดทุนของ True ติดต่อกันอยู่ แล้วก็จากที่คาดว่าจะกลับมาจ่ายปันผลได้เร็วๆนี้เนี่ยหลังจากการประมูลสิ้นสุดลงเนี่ยผมคาดว่าจะไม่เห็นการจ่ายปันผลของ True
แล้วก็ผลกำไรเฉลี่ยปีหน้าของกลุ่มโอเปอเรเตอร์ก็น่าจะหดตัว
ทั้งกลุ่ม น่าจะ ลดลงไม่ต่ำกว่า 10% นะครับ เป็นอย่างต่ำ
ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันหุ้นในกลุ่มสื่อสารอยู่นะครับ ก็ภาพรวมๆวันนี้ ในส่วนของกลุ่มสื่อสารเนี่ยถ้าดูตัวหลักเนี่ยดูตัว Advance เนี่ยแนวรับสำคัญถ้าดูในภาพของเชิงเทคนิคเนี่ยมันอยู่ 180 การต่ำกว่า 180 นี่แสดงว่าภาพระยะกลางของตัว Advance ซึ่งมันเป็นตัวใหญ่สุดในกลุ่มสื่อสารเนี่ยมันเปลี่ยนไป ก็คือสะท้อนอย่างที่คุณคิวพูดก็คือเหตุผลทางพื้นฐานก็คือว่ากำไรในกลุ่มนี้ในปีหน้าเนี่ยมันหดตัว นะครับแล้วการแข่งขันเนี่ยก็ดูท่าทางจะยังรุนแรงอยู่ก็ทำให้ภาพของกลุ่มสื่อสารในระยะต่อไปเนี่ย มันอาจจะมีการดีดกลับ ใน กรณีที่ลงมาอย่างแรงๆเมื่อวานนี้โอกาสที่จะเกิด technical rebound เนี่ยมันมีแต่ว่าภาพการระยะสั้นเนี่ยกลุ่มสื่อสารอาจจะดู คุณคิวก็ปรับเป็น underweight ไปแล้วนะครับซึ่งมันอาจจะดูด้อยกว่ากลุ่มอื่นนะก็คงต้องหวังเป็นลักษณะเล่นการเก็งกำไรเพื่อหวังดีดกลับในช่วงสั้นนะครับโดยแนวรับที่ดูในส่วนของวันนี้นะครับถ้า Advance เนี่ยถ้ามองในแง่ safe side เนี่ยเรามองประมาณสัก 140 150 นะครับถ้าเห็นเนี่ยโอกาสดีดกลับค่อนข้างสูง DTAC 25 บาทแล้วก็ตัว True เนี่ย6แถวๆ6บาท30บวกลบจนถึง6บาทเนี่ยคิดว่า downside ในระยะสั้นเนี่ยน่าจะต่ำนะครับส่วน fair ของ fair value ของ True เองคุณคิวเบื้องต้นก็ดูว่าอาจจะปรับมาประมาณสัก6บาท 6บาทต้นๆนะครับในส่วนของภาพรวมดัชนีเนี่ย ในช่วงสั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าแรงขายกลุ่มสื่อสารมันออกแต่ว่าตลาดก็เริ่ม หมุนกลับไปซื้อประคอง index โดยใช้กลุ่มพลังงานกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยหนุนดัชนีไว้อยู่นะครับในช่วงสั้นในช่วงท้ายสัปดาห์นี้จนถึงก่อนสิ้นปีเนี่ยก็คงต้องดูว่าภาพรวมในตลาดมันอยู่ระหว่างย้อนรอยืนยันว่า1250ที่เกิดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันใช่จุดต่ำสุดจริงหรือเปล่านะครับซึ่ง ลงมาแนวรับวันนี้ก็จะอยู่แถวๆ 1,260 1,250 ก็เป็นจุดเดิมอยู่นะครับถ้าราคาน้ำมันยังเป็นลักษณะนี้ก็คือไม่ได้ลงมากก็คิดว่าตลาดน่าจะพอยืนไหวนะครับส่วนกลุ่มสื่อสารวันนี้ก็ถ้ายังมีแรงขายอยู่โอกาสที่มันจะเกิด technical rebound เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับกลยุทธ์การลงทุนก็คงต้องการเป็น trading ระยะสั้นๆหวังการดีดกลับของดัชนีในช่วง 10-20 จุดไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องรอยืนยันอีกครั้งว่าดัชนีจะ จุดต่ำสุดมันจะอยู่ที่ 1,250 ที่เกิดไปแล้วหรือว่าจะลงไป 1,200 ถ้วนๆแล้วค่อยดีดกลับใหญ่นะครับซึ่งก็คงต้องรอระยะเวลาในการ confirm นะครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ก็จะมีรายงานในส่วนของสอท.ก็จะรายงานดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมแล้วก็จะมีรายงานในส่วนของภาคการส่งออกรถยนต์ว่าซึ่งการส่งออกรถยนต์ก็คิดว่าน่าจะยังเป็นตัวเลขที่ยังดูดีอยู่นะครับ ในสำหรับ Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ